สวัสดีครับผม The Najjii นะครับ คลิปนี้ก็จะมาลง dungeon มิสนะครับ dungeon ที่เข้ามาใหม่ในดันกิจกรรมนะครับ น่าจะอยู่ สอง อาทิตย์นะ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดจะทำนะครับ แต่พบว่ามิสมันโคตรถึกเลยนะครับ อาจจะยากสำหรับมือใหม่ดังนั้นผมก็เลยจำลองว่าถ้าผมเป็นมือใหม่ยังไม่มีตัว PVE ที่มัน Myth Awake ไม่มีงบไปทำเวดิก้าไปทำเซอินบวกสิบ Myth Awake เงี้ยจะผ่านยังไงนะครับอ่า comp นี้ก็จะเป็น comp ที่ผมมองว่าผ่านชัวร์นะครับ จะเสียเวลาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ damage ที่ทำได้เนาะแต่ผ่านชัวร์ผมจะเอาตัวสปีน่านะครับ เพราะว่ามันราคาถูกคิดว่าทุกคนเนี่ยคงหามาได้นะครับ ใครมีเวดิก้ามีเอ่อมีเซอินก็ใช้ไปนะครับ แต่สำหรับมือใหม่หัดเล่นหรือยังไม่ได้ปั้นตัว Myth Awake ที่เป็น PVE เนี่ย ผมแนะนำว่าเอาสปีน่ามาก็ได้ มันก็ผ่านได้เหมือนกันหมดทุกตัวนะครับ ตัวแรกนะครับสปีน่าก็คือเป็นตัว damage หลักของเรานะครับ skill ของสปีน่าก็ไม่มีอะไรมาก เป็น skill damage ล้วนๆเลยนะ ต่อไปอีกตัวที่ทำให้ผ่านชัวร์ก็คือลูดี้นะครับ เนื่องจากว่าตัวมิสของของ เอ ไอ อ่ะมันจะทำให้เราติดสถานะเลือดไหลได้ แล้วตัว passive ของลูดี้เนี่ยมันช่วยป้องกันสถานะเลือดไหลไม่จำกัด turn นะครับตราบใดที่มันยังมีชีวิตอยู่นะ แล้วตัวมันเนี่ยถึกมากนะครับ เพิ่ม def ให้เพื่อนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตัวเองอ่ะรับความเสียหายกายภาพลดลงด้วยนะครับ มิสมันตีเป็นกายภาพใช่ปะดังนั้นลูดี้ก็จะเป็นตัวยืนแทงให้เรา แล้วก็จะเป็นตัวที่รับท่าที่มันจะก่อนตายมิสมันจะสาบให้เลือดเหลือหนึ่งก็ให้ลูดี้โดนไปนะครับ ตัวสุดท้ายที่ผมจะแนะนำก็คืออ่าอยู่ไหนวะอ่าฮายองนะครับฮายองเอามา debuff มิสนะครับ คือท่าสองของฮายองอ่ะมันจะทำให้มิสอ่ะอ่าโจมตีเบาลงครึ่งหนึ่งนะครับ ก็คือลดการโจมตีกายภาพ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ฮายองก็เอามา heal ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าปลุกพลังฮายองเป็น passive ที่ช่วยเพิ่มความถึกด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าทับเอาของดูดี้ป่ะนะแกแต่ก็เอาฮายองมา heal ก็ยังดีครับ แล้วก็ใช้ใช้อ่าลดพลังโจมตีของมิสด้วย ใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ คิดว่ารูดี้คงไม่ตายง่ายๆอยู่แล้วนะครับอ่าแล้วก็ตัวนี้ตัวมาตรฐานนะครับลาเชลเนี่ยจะใช้ตัว Awake หรือว่า Mid Awake ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครไม่มีเนี่ยจะใช้ Seek มาแทนก็ได้นะครับ ผมแค่จะเอามาใช้ในท่าของอ่าลดพลังป้องกัน แล้วก็โดนโจมตีแรงขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับท่าฟินิกนะ แล้วก็แต่ว่าลาเชลที่ผมเลือกลาเชลมาเพราะว่าตัว skill พลังลาเชลอ่ะมันทำให้โจมตีจุดอ่อนแรงขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้อ่าโอกาสติดจุดอ่อนเยอะขึ้นด้วยอ่ะมาดูในเกมนะ อีกตัวที่ไม่ได้พูดถึงเมื่อกี้ก็คือตัวของรีน่านะครับรีน่านี่เอามา buff โอกาส cri ให้มากขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โดยใช้ท่าสองของมันนะ แล้วก็เอามาช่วย heal ด้วยเผื่อสถานการณ์ฉุกเฉินนะผมอันนี้ผมก็ลงครั้งแรกนะไม่รู้ว่ามันโหดแค่ไหนเพราะคือเข้ามาแว็บหนึ่งทีแรกเนี่ย แล้วก็คิดว่าเอาวิลิก้าฆ่ามันก็ได้ แต่ว่าเอ่ออยากลองทำอันเนี้ยคือทำแบบถ้าเป็นมือใหม่มาเล่นเป็นยังไง แล้วมันลงได้วันละครั้งไง ก็เลย เปลี่ยนมาเป็นทีมนี้ก่อนนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะผ่านไหม แต่น่าจะผ่านนะครับ เพราะว่าเนี่ยเห็นป่ะ มันตีเราแทบไม่เข้าเลยนะ ถ้ามีรูดี้อยู่ในทีมอะแล้วรูดี้อะเวลายกโล่แล้วอะมันจะมี buff คุกคาม buff คุกคามคือมันจะให้บอสอะตีที่มันคนเดียวนะ ดังนั้นเนี่ยไอ้ damage ส่วนใหญ่มันก็จะไปลงที่รูดี้ตัวอื่นก็จะปลอดภัยนะครับ ก็มาช่วยๆฮิวมันก็เลื่อนไปลดแล้วก็ตีไปเรื่อยๆเห็นไหมฮะ ตัวของ สปิน่าเนี่ยมันก็จะฟาดบอสเข้าทีละ สองสามแสน สองสามแสนไปเรื่อยๆนะครับสมมติว่าบอสมีเลือดยี่สิบล้านก็ตีไปเรื่อยๆอะครับ มันเหมือนจะไม่เข้านะครับบางบางทีมือใหม่เงี้ยเข้ามาแล้วบอกว่า เชี่ยตีไม่เข้าไม่ผ่านแน่เลยมันขอแค่เราไม่ตายนะครับสุดท้ายมันก็จะผ่านอยู่ดีนะถามว่าถ้าของน้อยแล้วลงดันเนี้ยเสียเวลาแบบ ห้านาทีสิบนาทีคุ้มไหมผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับเพราะว่า ดันเนี้ยทำแล้วมันจะได้ชิ้นส่วนวิญญาณเอาไปแลกในหน้ารวมของอ่ะ สามสี่ชิ้นมั้งมันจะได้เอ่อไอเครื่องประดับผู้พิทักษ์สวรรค์เชี่ยไม่รู้ว่าที่เป็นของใหม่อ่ะอันหนึ่งซึ่งมันแพงมากนะชิ้นหนึ่งอ่ะถ้าเกิดว่าเราเอารูบี้ไปหาดังนั้น อ่า Event เนี้ยต่อให้เสียเวลาวันละสิบนาทีก็คุ้มนะผมเลยโอเคงั้นทำคลิปนี้มาเผื่อว่าใครมันผ่านไม่ได้เออจะได้ จะได้เอาไปดูว่า เรามีตัวอะไรแล้วเอามาผ่านดูขอแค่คุณมีรูดี้กับตัว damage สักตัวหนึ่งแล้วก็มีตัว heal ตัวหนึ่งยังไงคุณก็ผ่านนะดันนี้ที่ต้องระวังคือสถานะเลือดไหลนะซึ่งถ้าคุณมีรูดี้เนี่ยมันก็จะกันสถานะเลือดไหลได้กับขอแค่โดนท่าท่าหนึ่งมั้งของบอสอะที่มันทะลุป้องกันนะแล้วไม่ตายก็รอดแล้วนะครับที่เหลือก็ยืน heal ยืนตีไปเรื่อยๆนะมีจังหวะก็ตีมีจังหวะก็ heal นะถ้าคิดว่า รับ damage ไม่ได้ก็เอา ไฮยองมาเปิดท่าสองมันก็จะลดพลังโจมตีบอสไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เปิดทุกสิบสอง turn แค่นั้นเองนะฮะ อันนี้ผมก็ เนี่ยตัวตัวส่วนใหญ่ในในคอมนี่ของผมอะผมเอาของโง่ๆมาใส่มันหมดเลยไม่มีของแบบตีฟ้าเลยนะคือเป็นของม่วงหมดเลย เออของแบบพื้นฐานนะหาได้โง่ๆง่ายๆทั่วไปเลยนะครับใส่ของอะไรก็เพิ่มอัตราคีเพิ่มอัตราจุดอ่อนทั่วไปนะครับ แล้วแต่ชอบนะบางคนก็ใส่สองคีบางคนก็ใส่คีชิ้นหนึ่งจุดอ่อนชิ้นหนึ่งอันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับถ้าโชคร้ายติดบล็อกบ่อยๆมันก็จะ ช้าลงนะครับเนี่ยถ้าเลือดรูดี้มันลดลงไปเยอะแล้วก็ฮีลขึ้นมาแป๊บเดียวมันก็จะกลับมาเต็มเหมือนเดิมอยู่ดีนะฮะ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปรึบ ก็คอมเนี้ยมันจะเสียเวลาหน่อยแต่ว่ามันชัวร์นะครับแล้วก็ใช้งบน้อยนะครับอย่างที่บอกถ้าเอาเวดิก้ามาผม ก่อนนี้ผมตาแรกที่ผมเข้ามาผมเอาเวดิก้ามาเว้ยทุ่มอุกกาบาตใส่บัญชีเป็นล้านนะดังนั้น มันก็จะไม่นานถ้าคุณมีงบคุณก็เปลี่ยนตัว damage อะเป็นตัว damage หนักๆนะครับเบลิก้าน่าจะหนักสุดในใน patch นี้แล้วนะสำหรับตัว พี วี อี คือ ulti มันโคตรแรงเลยนะครับจะเอาเบลิก้าบวกซีกก็ได้ให้ซีกแบบ ใช้ ulti แล้วรีรีท่าไม้ตายเบลิก้าให้ทุ่มอุกกาบาตสองลูกก็น่าจะตายไปเหมือนกันนะฮะ หรือผมว่าเอาเซบาสเตียนมายังได้เลยถ้าเกิดใครแบบไม่ได้เล่นหลายเดือนเพิ่งกลับมาเล่นแล้วปั้นเซบาสเตียนเอาไว้ตอนลงถ้ำมังกรอะไรเงี้ยก็เอามาใช้ได้นะครับหรือว่า เอ่อใช้เซอินก็ได้ เผลอๆใช้ไอ้ ลูกศิษย์แทโอมันชื่ออะไรวะ เออจำไม่ได้ละเออใช้ตัวนั้นก็ได้นะเออใครที่แบบเพิ่งกลับมาเล่นแล้วแบบปั้นตัวเก่าๆไว้อะคือจริงๆตัว damage ตัวอะไรก็ได้แค่ว่ามันจะช้ามากแค่นั้นเองนะฮะถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่เป็นตัวตีเป้าเดียวแรงๆอะอย่างสปีน่าถ้าล่างมันยังแบบทะลุป้องกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไงมันยังพอแบบทำมาหากินได้นี่หลอยทีละ สองสามแสน สองสามแสนเนี่ยมันก็ใช้เวลาประมาณ เอ่อน่าจะสิบนาทีนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นเวลิก้าเออมันมันตูมละล้านตูมละล้านเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นกว่านี้อาจจะประมาณไม่ถึงห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่าสำหรับคนงบน้อยเสียเวลาวันละสิบนาทีผมมองเลยว่า Event เนี้ยยังไงก็คุ้มทำยังไงก็ได้ให้มันผ่านนะครับก็อยากให้ทุกคนเก็บนะใครที่พลาด วันแรกๆคือเขาอัปเดตวันพฤหัสใช่ปะ ถ้าใครพลาดวันแรกๆเนี่ยผมดูมาละมันแลกได้สามครั้งใครพลาดวันแรกๆไปอ่ะมันพลาดได้สองวันนะครับคือจะเริ่มเล่นวันเสาร์นี้ก็ได้วันเสาร์ที่สิบเอ็ดเนี้ยแล้วก็เก็บทุกวันนะวันละวันละชิ้นวันละชิ้นอ่ะมันก็จะได้สิบสองชิ้นพอดีมันจะไปแลกได้สาม ประดับได้สามอันนะครับก็ลองเอาไปแลกกันดูนะเผื่อว่าเอามาตีบวกจะได้เทพๆกันนะ นี้บอสน่าจะใกล้ตายแล้วทีนี้พอมิสมันใกล้ตายอ่ะ passive ของมันคือมันจะเลือดเหลือหนึ่งไว้ใช่ปะแล้วก็มันจะสลับเลือดกับตัวที่เลือดมากสุดในทีมเราซึ่งก็คือรูดี้ไอการสลับเลือดของมิสอ่ะมันไม่ได้สลับเป็นเปอร์เซ็นต์นะคือไม่ใช่ว่ารูดี้เลือด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยแล้วมิสมันจะกลับไปเลือด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมไม่ใช่นะครับอย่างนั้นท้อตายห่าเลยนะครับก็คือถ้าเลือดมันหมดปุ๊บมันสลับเลือดหรือว่ารูดี้มีเลือด สี่หมื่น มันก็จะเอาเลือดของรูดี้อ่ะ สี่หมื่น อ่ะไปใส่ให้ตัวเองมันก็จะมีเลือดเพิ่มมาแค่ สี่หมื่น นะครับอย่างไอตัวเนี้ยมันมีเลือดประมาณยี่สิบล้านอะไรเงี้ย มันก็จะได้ไปแค่ สี่หมื่น แล้วก็ตีมันซ้ำอีกทีเดียวก็ตายแล้วนะครับดังนั้น ถ้ารูดี้เราโดนสาบด้วยเหลือหนึ่งต้องซีเรียสต้องรีบฮิวไหมไม่ต้องนะครับก็ปล่อยมันตายไปนะครับแล้วเราก็ตีซ้ำโง่ๆอีกทีเดียวมิสมันก็ตายแล้วนะครับดู ป้าปล่อยลำแสงตายนะครับจบนะครับทีมแม่งโคตรโง่เลยนะครับเสียเวลาไหมเสียเวลาเพราะมันตีเบาแต่ยังไงก็ผ่านชัวร์คอมเนี้ยผม confirm ยังไงก็ผ่านชัวร์นะครับ อ่าก็ถ้าหลังจากลงเสร็จเนี่ยมันจะให้อันนี้มานะครับชิ้นส่วนบรรจุหมอกของมิสนะครับ ปั๊บแล้วก็มันก็จะเอาไปใช้ในหน้ารวมกิจกรรมนะครับก็เนี่ยเข้ามาที่ content แล้วก็รวมแล้วก็กิจกรรมเนี่ยมันจะเอามาแลกเครื่องประดับแห่งสวรรค์ใบเรียกได้นะครับซึ่งแต่ละอันเนี่ยมันแพงมากนะครับถ้าคุณไปใช้รูบี้หานะแล้วก็ทุกๆประดับหนึ่งอันน่ะจะใช้สี่ชิ้นรวมแล้วแลกได้สามรอบก็คือต้องใช้สิบสองชิ้นนะครับใช้เวลาสิบสองวันในการเก็บนะเรามีเวลาอยู่สองอาทิตย์ใช่ปะยังไงก็ทันนะครับต่อให้เริ่มวันเสาร์ที่สิบเอ็ดนี้ก็ตามนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะผ่านกันได้นะครับแล้วก็ใครที่ไม่มีงบก็น่าจะผ่านได้นะก็ขอให้ได้เครื่องประดับดีๆกันนะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับสวัสดีครับ